สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวแข่ว นะครับวันนี้นะครับเรากำลัง จะ ไปที่อำเภอสุวรรณภูมิครับผม อ่าวันนี้อำเภอสุวรรณภูมิกับมี อ่าการจัดประเพณี บุญบั้งไฟนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมือแห่นะครับ เดี๋ยวก็จะพานะครับอ่าคุณผู้ดู ทุกคนนะครับไปชมบรรยากาศอ่าขบวนการฟ้อนการแห่นะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟของปีนี้ก็ จัดตรง ถือมือ ถือมือวันที่นะครับมื้อนี้ก็วันที่หนึ่งนะครับอ่ามื้อนี้ก็เป็นมือแห่โดยประเพณีอ่าการจัดอยู่แล้วครับถ้าเป็นถ้ามื้อนี้เป็นมือแห่มื้ออื่นก็สิเป็นมือจูดนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาอ่าคุณผู้ชมผู้ดูทุกคนนะครับ ไป ชมบรรยากาศนะครับ ขบวนการฟ้อนการรำขบวนการแห่นะครับ ก็ยังที่รู้ๆกันนะครับ ถ้าเป็นของอำเภอ อ่าถ้าถ้าขึ้นชื่อในเรื่องของประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ ก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของการ จัดประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของขบวนแห่นะครับ หลักๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ อำเภอสุวรรณภูมินะครับ ที่มีการจัดที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกอำเภอนะครับ อ่า ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ในจังหวัดร้อยเอ็ดนี่นะครับก็ อ่าจัดเกือบ ไม่เกือบครับ จัดทุกอำเภอนะครับ ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดอำเภอเนี่ยครับจัดทุกอำเภอ เลยครับผมนะครับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาคนผู้ชมผู้ดูทุกคนนะครับ ไป ชมขบวนฟ้อนรำขบวนแห่นะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟของ อำเภอ สุวรรณภูมิกันครับ เดี๋ยวสิพาไปชมบรรยากาศกันครับ
ชุมชนหมู่เก้าและหมู่ยี่สิบครับชุมชนวัดทุ่งลัทธิวันในวันนี้ครับ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน ผมก็อยู่ในอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้กำลังเป็น ขบวนนะครับ ตอนนี้กำลังมีขบวนแห่ขบวนฟ้อนนะครับ แต่ว่าขบวนฟ้อนปีนี้ครับ หลายแห่งเกือบสิบกว่าขบวนครับผม
ตอนนี้นะครับขบวน นะครับกำลังเคลื่อน
ตอนนี้
นะครับไปยังจุดแรกนะครับ
ประชาชนใน อำเภอสุวรรณภูมิหรือว่าในงานต่างๆนะครับกำลัง
ดูแถวด้วยดูดูแถวด้วย
ทยอยเข้ามาที่อำเภอสุวรรณภูมิครับบรรยากาศก็จะเป็น
แอบชายหญิงนะผู้ชายเดินตามหลัง
ประมาณนี้ครับม่วนซื่นโฮเซลตามประเพณีบุญบั้งไฟเฮาครับผม
เป็นไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศนะครับ ที่นี่ก็ถือว่าสวยงามอลังการยิ่งใหญ่ทุกปีนะครับ เดี๋ยวนะครับผมจะพาไปทำความรู้จักเกี่ยวกับประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของภาคอีสานเลยครับ ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ถือว่าเป็นหนึ่งในฮีตสิบสองคองสิบสี่ของชาวอีสานที่ทำกันมานะครับในช่วงเดือนหกนะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับ ซึ่งเป็นฤดูทำนานะครับ ก็จะมีการจุดบั้งไฟเพื่อไปบูชาเทพพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ หรือชาวอีสานเฮานี่เรียกกันว่าพญาแถนนะครับ ซึ่งมีความเชื่อว่าพญาแถนนะครับ มีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลและทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเขาของเฮาเนี่ยสวยงามอุดมสมบูรณ์นะครับ ความเชื่อของประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ก็จะปรากฏอยู่ในตำนานเรื่องพญาคันคากและเรื่องผาแดงนางไอนะครับ ที่มีการกล่าวถึงการจุดบั้งไฟเพื่อบูชาพญาแถน โดยเฉพาะเรื่องพญาคันคาก ซึ่งตำนานก็จะมีอยู่ว่าพญาคันคากเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะครับเสวยชาติเป็นโอรสของกษัตริย์นะครับ เหตุที่ได้ชื่อว่าพญาคันคากนะครับ ก็เป็นเพราะว่าเมื่อครั้งประสูตินะครับ มีรูปร่างผิวพรรณเหมือนคางคกนะครับ หรือชาวอีสานเรียกกันว่าคันคากนะครับ และซึ่งแม้พระองค์จะมีรูปร่างอัปลักษณ์แต่พระอินทร์ก็จะคอยช่วยเหลือจนพญาคันคากเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านนะครับ จนลืมเส้นบูชาพญาแถน พญาแถนจึงโกรธแห้งนะครับบ่ยอมปล่อยน้ำปล่อยฝนให้ตกมายังโลกมนุษย์ จึงเกิดศึกการต่อสู้ระหว่างพญาคันคากและพญาแถนขึ้น โดยพญาคันคากนะครับได้นำทัพสัตว์ต่างๆขึ้นไปรบจนได้รับชัยชนะนะครับพญาแถนจึงปล่อยให้ฝนตกลงมาเช่นเดิม แต่มีข้อแม้ว่าต้องจุดบั้งไฟขึ้นไปบูชา เป็นประจำทุกปีนะครับ จึงเป็นที่มาว่าชาวอีสานจึงทำบั้งไฟขึ้นไปบูชาพญาแถน เพื่อที่จะให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนั่นเองนะครับ การจัดประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะจัดขึ้นในภาคอีสานนะครับ โดย โดยมีพื้นที่ทั้งหลายนะครับ อยู่ที่จังหวัดยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ อุดร หนองคาย มหาสารคาม ศรีสะเกษ หนองบัวลำภู เลย ในงานประเพณีบุญบั้งไฟก็จะมีการจัดกิจกรรมหลากหลายอย่าง ตั้งแต่การจัดขบวนแห่บั้งไฟ การเซิงบั้งไฟ การละเล่นต่างๆ ที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น เช่น การทอดแหหาปลา การสักซุ้มขบวน เซิงการแต่งกายสวยงามแบบโบราณ การเซิงเป็นกับให้คติธรรมตามหลักพุทธศาสนาอันงดงามนะครับ บั้งไฟแต่ละอันก็จะมีขบวนแห่เข้ามานะครับ ที่ถูกตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามโดยลวดลายไทยสีทองหรือว่าลวดลายประจำถิ่นต่างๆนะครับ ถ้าเป็นอำเภอสุวรรณเฮานะครับ ก็เป็นลายสีภูมินะครับ ที่เป็นเด่นๆนะครับ นี่ก็จะเป็น ข้อมูลตำนานคร่าวๆนะครับ ของที่ไปที่มาของประเพณีบุญบั้งไฟ